เคลียร์ลูกนี้ออกหลังไปครับ
สารัตเล่นสั้นครับลูกเตะมุม เล่นกับธีรทรเอาครับธีรทรสายเปิดโค้งเข้าไปลูกนี้แล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อย
โอ้โห
สามประตูต่อศูนย์ครับทำได้นะครับสำหรับทีมชาติไทยพรรษาเหมวิบูลย์
เอาจนได้ครับครึ่งหลังครับทีมไทยหนีห่างเป็นสามประตูต่อศูนย์แล้วนะครับจากเซนเตอร์ฮาล์ฟครับพรรษาเหมวิบูลย์นะครับทำประตูให้ทีมไทยนำมาลดีฟครับสามประตูต่อศูนย์ครับ โอ้คลายความกดดันเลยนะครับนำห่างแบบนี้สามประตูต่อศูนย์ครับดูครับธีราทรเส้นสั้นมาที่สารัตเบิ้ลกลับมาธีราทรแล้วเปิดยาวมาลูกนี้ครับเนี่ยหม่งไม่โดนนะครับแล้วกดเท้าขวาครับของพรรษาเหมวิบูลย์ลูกนี้บอลพุ่งดีเลยครับหมดสิทธิ์เซฟเลยครับมูฮัมหมัดไฟซาลดูครับธีราทรเปิดมาแล้วพยายามที่จะหม่งเคลียร์ครับอัครามแต่ว่าไม่โดนครับบอลเลย มาถึงพรรษาเหมวิบูลย์กับกดด้วยทางขวาเลยครับตุงตะข่ายครับสามประตูต่อศูนย์ครับ
อ่าครับ สกอร์ที่สามมาแล้ว สามศูนย์ไปแล้วนะครับ ทีมไทยเหลืออีกสิบนาที มาดูว่าจะมีประตูที่สี่เกิดขึ้นอีกหรือเปล่าจะอยู่ฝั่งไหน